สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สเปอร์ครับพ่ายกับทางด้านแอสตันวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อสอง โดยแอสตันวิลล่านั้นได้สองประตูจากทางด้านของเอมิเลียโนบูเอนเดียในนาทีที่ห้าสิบ และทางด้านของดักลาสหลุยในนาทีที่เจ็ดสิบสาม จบเกมคู่นี้ครับทอตแนมฮอตสเปอร์พ่ายกับทางด้านแอสตันวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อสองส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับเป็น นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ครับเสมอเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยทางด้านเชลซีนั้นได้ประตูขึ้นนำจากทางด้านของราฮิมสเตอร์ลิงในนาทีที่สิบหก ส่วนครึ่งหลังครับเป็นทางด้าน นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ตีเสมอครับในนาทีที่หกสิบสามครับจากแชดออริเย่จบเกมคู่นี้ครับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ เสมอเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอันดับหนึ่งเป็นอาร์เซนอลครับสิบหกนัดสี่สิบสามแต้มตามอันดับสองแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบหกนัดสามสิบหกแต้มอันดับที่สามนิวคาสเซิลครับสิบเจ็ดนัดสามสิบสี่แต้มอันดับที่สี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบหกนัดสามสิบสองแต้มอันดับที่ห้าเป็นสเปอร์สิบเจ็ดนัดมีสามสิบแต้มอันดับที่หกลิเวอร์พูลสิบเจ็ดขอประทานอภัยครับสิบหกนัดยี่สิบแปดแต้ม อันดับที่เจ็ดฟูลแลมครับสิบเจ็ดนัดยี่สิบห้าแต้มอันดับที่แปดเชลซีสิบหกนัดยี่สิบห้าแต้มอันดับที่เก้าไบรตันสิบหกนัดยี่สิบสี่แต้มอันดับที่สิบแบรนท์ฟอร์ดสิบเจ็ดนัดยี่สิบสามแต้มสิบเอ็ดคริสตัลพาเลซสิบหกนัดยี่สิบสองแต้มสิบสองแอสตันวิลล่าสิบเจ็ดนัดยี่สิบเอ็ดแต้มสิบสามเลสเตอร์ซิตี้สิบเจ็ดนัดสิบเจ็ดแต้มสิบสี่ลีดยูไนเต็ดสิบหกนัดสิบหกแต้มสิบห้าบอร์นมัธสิบเจ็ดนัดสิบหกแต้มสิบหกเอเวอร์ตันสิบเจ็ดนัดสิบห้าแต้มสิบเจ็ดเป็นเวสต์แฮมสิบเจ็ดนัดสิบสี่แต้มสิบแปดนอตติงแฮมฟอเรสต์สิบเจ็ดนัดสิบสี่แต้มสิบเก้าวูฟแฮมตันสิบเจ็ดนัดสิบสามแต้มและอันดับที่ยี่สิบเป็นเซาท์แฮมป์ตันสิบเจ็ดนัดสิบสองแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษแบล็กเบิร์นครับเอาชนะด้านคาร์ดิฟไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แบล็กพูลเสมอซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโคเวนทรีเสมอทางด้านบริสตอลซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮันเดอร์ฟิลด์พ่ายกับทางด้านลูตันทาวน์ไปหนึ่งประตูต่อสองและมิลวอลเอาชนะด้านลอตเทอร์แฮมไปสามประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษออกฟอร์ดยูไนเต็ดพ่ายกับด้านเอ็กเชเตอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งมอร์แคมเอาชนะด้านเบอร์ตันอัลเบียนไปห้าประตูต่อศูนย์ พีมัสครับเอาชนะด้านมิตันคินดอนไปสามประตูต่อหนึ่ง พีเตอร์โบโลพ่ายกับด้านวีคอมไปศูนย์ประตูต่อสามฟอเรนกรีนพ่ายกับด้านพอร์ตเวลไปหนึ่งประตูต่อสามบิตอลโรเวอร์เอาชนะด้านเชอร์เนมไปสองประตูต่อหนึ่งชูบิลลี่พ่ายกับด้านพีวูดทาวน์ไปศูนย์ประตูต่อสามและพอร์ตสมัธพ่ายกับด้านชาลตันไปหนึ่งประตูต่อสาม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสโมนาโกเอาชนะด้านแบดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์น้องเอาชนะด้านโอแชร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตูลูสเอาชนะด้านยักซิโอไปสองประตูต่อศูนย์อองเช่พ่ายกับทางด้านลอริยองไปหนึ่งประตูต่อสองลียงพ่ายกับทางด้านเกงมงฟุตไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและลองครับพลิกล็อกเอาชนะด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไปสามประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ